สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาที่แอป True Money Wallet นะคะ ใครยังไม่มีก็ไปทำการดาวน์โหลดนะ ส่วนใครที่มีอยู่แล้วให้เราล็อกอินเข้าระบบ เพราะว่าวันนี้คลิปนี้จะสอนการหาเงินจากแอป True Money Wallet ได้ฟรีแล้วก็ได้จริง ใครที่ยังไม่รู้ว่า True Money Wallet มีกิจกรรมนี้ก็อยากให้ดูให้จบนะคะ อย่างที่บอกว่าก่อนอื่นให้เราล็อกอินเข้า True Money Wallet ของเราก่อน เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตรงที่เขาเขียนว่าร้านค้าออนไลน์ นี่ ร้านค้าออนไลน์ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาด้านหลังสุด ที่เขาเขียนว่าซื้อ gadget gamer พอเรากดที่ซื้อ gadget gamer เสร็จ อ่ะ รอสักครู่นะ รอให้เขาเข้าระบบแป๊บหนึ่ง มันจะเป็นการซื้อสินค้าเกี่ยวกับเหล่าเกมเมอร์ทั้งหลายนี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์หรืออะไร แต่เราไม่ซื้อของ เราเข้ามาในหน้านี้เพื่อที่จะหาเงินฟรี วิธีการที่เราจะได้เงินฟรีจากซื้อ gadget gamer ก็คือให้เรามาดูตรงนี้ นี่ตัววิ่งวิ่งข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วมันจะมีอันนึง นี่อันนี้ที่เขาเขียนว่าตอบได้เงิน วิธีการที่เราจะได้เงินก็คือตรงนี้เลยค่ะ ให้เราเลื่อนเข้าไปนะ อ่า เลื่อนหาตรงที่เขาเขียนว่าตอบได้เงิน เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปเสร็จเขาจะบอกว่ามันจะมีดีลส่วนลดตรงนี้ให้ นี่ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการทำแบบสอบถามนะคะ ใครที่ผ่านเกณฑ์ เออ ใครที่ผ่านเกณฑ์ของเขา เขาจะให้คนละสิบบาท นี่นะคะ มันจะมีให้เราตอบคำถามอยู่สองอันนะ ข้างบนก็ได้สิบบาท ข้างล่างก็ได้สิบบาท ถ้าเราผ่านเกณฑ์เราก็จะได้ยี่สิบบาทฟรีๆ วันเดียว แต่ถ้าเราไม่ผ่านเกณฑ์ อ่ะ วิธีการก็คือตรงนี้เรากดเข้าไป แล้วเขาจะบอกว่าถ้าเราผ่านเกณฑ์เราจะได้เงินสิบบาท แต่ถ้าเราไม่ผ่านเราจะได้รับเงินหนึ่งบาท นี่นะคะ วิธีการก็คือให้เรากดเข้าไป เสร็จแล้วกดที่คำว่ารับสิทธิ์ พอเรากดที่รับสิทธิ์เสร็จเดี๋ยวเขาจะให้เราไปกรอกข้อมูลส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เพศ อายุ แล้วก็อะไรนะอีกอันนึง เนี่ยมันจะมีประมาณเนี้ยเกี่ยวกับเพศเกี่ยวกับอายุนี่แหละค่ะ ถ้าเราผ่านเกณฑ์ของเขา เดี๋ยวเขาก็จะพาไปทำแบบสอบถามต่อ แล้วเราก็จะได้รับเงินสิบบาท แต่ถ้าเราไม่ผ่านเราก็ได้รับเงินหนึ่งบาทฟรีๆ การจ่ายเงินของเขาพอเวลาเราทำเสร็จยอดเงินจะเข้าทันทีนะคะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูอีกอันนึงนะ นี่ตอบแล้วได้เงิน อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันที่สองตรงนี้ก็เหมือนกัน ยังไงใครที่เป็นสายฟรี หรือคนที่มีแอป True Money Wallet อยู่แล้วก็ลองดูนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้มีทำไปแล้วนะ มาตรงนี้ตรงรายการ เมื่อวานนี้ทำก็ได้ สองบาทค่ะ เพราะว่าไม่ตรงเกณฑ์ตามที่เขากำหนด พอเราตอบเสร็จเดี๋ยวเขาก็โอนเงินมาให้ทันที อันนี้ได้จริงนะคะ แล้วก็ได้ฟรี แล้วที่สำคัญไม่ต้องแนะนำเพื่อนใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่เรามีแอป True Money Wallet เท่านั้น ใครที่สนใจ ใครที่อยากหาเงินฟรีก็ลองไปทำดูนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีแอป True Money Wallet ก็อย่างที่บอกค่ะว่าสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store หรือ App Store ได้นะคะนะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้มาแนะนำวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet จากแอป True Money Wallet เอง ใครที่เป็นสายฟรีก็ลองทำดูนะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องแล้วเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรก ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ